สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่องทาง YouTube ออยอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะกลับมาพบกับออยเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูม V88 รถกระบะเกรด A สาขาบางเลนค่ะสำหรับวันนี้นะคะออยจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA VIGO CHAMP ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ปี 2014 เครื่อง 2,500 ดีเซลนะคะ บอกเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หารถตอนเดียวอยู่นะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ดูมาจากคลิป YouTube ออยนะคะ แล้วก็แจ้งว่าดูมานะคะ ออยให้ส่วนลดไปเลย 10,000 บาทนะคะ อยู่ที่ 329,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ปี 14 เครื่อง 2,500 นะคะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวออยพาเดินชมรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรถสภาพเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นตัว J นะคะ กระจังหน้าดำนะคะ สำหรับตอนเดียวนะคะ ใกล้ๆสิ้นปีนี้นะคะ ก็จะมีเข้ามาใหม่นะคะ อีกหลายคันเลยลูกค้าท่านใดที่หารถตอนเดียวอยู่นะคะ แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่โชว์รูม V88SK สาขาบางเลนนะคะ ออยประจำอยู่ที่สาขาบางเลนนะคะ อยู่เส้นถนนพลดำรินะคะอำเภอบางเลนตำบลดอนตูมอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากชมรถนะคะ มาไม่ถูกยังไงสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรออยนะคะ 061-6835229 ค่ะ เมมเบอร์ขึ้นไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวออยส่ง location ให้ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้อีซูซุตอนเดียวก็มีนะคะ ตอนนี้ตอนเดียวขายดีค่ะคุณลูกค้า ก็ หมดไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้สิ้นปีก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ออยก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่ามีคันไหนเข้ามาบ้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ติดตามอยู่ก็จะได้ชมกันนะคะเผื่อหารุ่นไหนกันอยู่ก็สอบถามออยเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะออยเปิดดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ประวัติเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ หายไปช่วงหนึ่งนะคะสำหรับการทำ YouTube นะคะ เพราะว่ามันมีรถเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะ จะปีใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถไว้วิ่งงานนะคะ ตอนเดียวตอนนี้นะคะ ลูกค้าหาเยอะเช่นกันนะคะ เอาวิ่งงานนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งเคอรี่ วิ่งปลาวิ่งกุ้ง หรือว่าวิ่งส่งของ วิ่งขายของ วิ่งใช้งานใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตอบโจทย์มากเลยสำหรับรถตอนเดียวเนี่ยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของรถทำมาหากินเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไว้ ทำงานนะคะขายของนะคะ สำหรับคันนี้คุ้มมากเลยนะคะได้ส่วนลดด้วย 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวชมด้านในกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะด้านในเป็นมือหมุนนะคะ สภาพภายในสวยค่ะคุณลูกค้าไม่โทรมนะคะมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัย1ลูกนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่ง1ลูกนะคะ ตัวนี้นะคะด้านในคอนโซลดำนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะเบาะไม่มี ชำรุดใดๆนะคะสภาพโอเคเลยนะคะ ลูกค้าท่านใด อยากชมรถตัวจริงแวะมาได้เลยนะคะ V88 เราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ 8:30 ถึง 17:30 มาไม่ถูกยังไงติดต่อออยเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวออยพาไปชมเครื่องกันบ้างดีกว่า ลูกค้าค่ะเรามาชมเครื่องกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะสภาพเครื่องเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าเรารับประกันหลังการขายให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายรับประกันหลังการขายให้3เดือนหรือ 10,000 กิโลนะคะ แล้วก็ขับฟรีด้วยนะคะคุณลูกค้าขับฟรีเลย2เดือนนะคะคุณลูกค้าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าฝ่ายจะผ่อนก็เดือนมกรานู่นเลยนะคะตัวนี้นะคะเราให้แบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะแล้วก็ถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะคะก่อนออกนะคะเราเช็คให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากเช็คเครื่องก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมและสนใจอยากจะออกรถกับทางโชว์รูม V88 ของเรานะคะทาง V88 ของเรานะคะออกไม่ยุ่งยากเลยนะคะแล้วก็รับทุกอาชีพด้วยนะคะต่างจังหวัดออกได้หมดนะคะเรามีบริการจัดทำไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้ด้วยนะคะคุณลูกค้า ท่านใดที่อยากจะทราบเรื่องของเอกสารในการจัดทำไฟแนนซ์นะคะคุณลูกค้าติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกับออยได้เลยนะคะออยยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าอาชีพไหนๆออกได้หมดเลยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวออยจะแนะนำให้ว่าคุณลูกค้าทำอาชีพนี้นะคะคุณลูกค้าต้องใช้เอกสารแบบไหนบ้างซื้อคนเดียวได้ไหมหรือว่าต้องกู้ร่วมหรือว่าต้องมีคนค้ำนะคะก็โทรเข้ามาพูดคุยกับออยก่อนได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ตอนเดียวแบบใส่ตู้ทึบนะคะ ทาง V88 ของเรานะคะ ก็มีบริการใส่ตู้ทึบให้ด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้ตู้ทึบประมาณกี่เมตรแจ้งเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ให้ใหม่เลยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนเดียวที่ V88 ของเรานะคะ มี Toyota และก็ Isuzu นะคะ ตั้งแต่ปี 2013 ขึ้นไปนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ตอนเดียวไว้ใช้งานแวะมาดูกันได้เลยนะคะ และช่วงจะปีใหม่นี้นะคะ ก็มีจัดโปรเยอะเลยนะคะขับฟรี 2 เดือน ฟรีประกันภัย ฟรีค่าจัดทำไฟแนนซ์รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ 3 เดือน ฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า 1,000 บาท ฟรีโปร GPS รถสไลด์ให้ด้วยนะคะ 1 ปีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคันนะคะ ออยให้ส่วนลดทุกคันเลย ช่วงจะปีใหม่นี้นะคะ จะส่วนลดทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋ง รถตู้ หลังคาเตี้ย หลังคาสูง รถกระบะตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวใส่ตู้ทึบนะคะ มีหมดเลยนะคะ หารุ่นไหนกันอยู่ก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามออยได้เลยนะคะ ว่าหารุ่นไหนกันอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ออยก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ช่วงสิ้นปีนี้นะคะ ออยก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ออยย้ำราคากันอีกทีหน้าร้านนะคะ ออยขายอยู่ที่ 339,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่ชมจากคลิป YouTube ออยมานะคะ ออยให้ส่วนลด 10,000 บาทนะคะ อยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ออยเปิดดาวเริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าผ่อนได้สูงสุดยาวถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ ก็ผ่อนถูกลงไป ตัวนี้นะคะสตาร์ทผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ อยากได้ผ่อนถูกๆก็ขยายระยะเวลาการผ่อนออกไปได้ถึง 7 ปีนะคะ ฟรีดอกเบี้ย 0% นานให้ถึง 1 ปีด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ พาเดินชมคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็กินกายกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0616835229 นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ สอบถามออยเข้ามาได้เลยนะคะ inbox เข้ามาได้เลยทาง LINE ก็ได้นะคะ เมมเบอร์ขึ้น LINE เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อออยเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากคุณลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมกันเป็นคลิปแรกกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถในโชว์รูมให้ได้ชมเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ